สวัสดีครับพี่น้องเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ อ่าครับวันนี้ ก็รู้สึกนะครับ ยินดีแล้วก็ดีใจเป็นพิเศษอีกมื้อหนึ่งนะครับ อ่าซึ่งก็ คือ การที่มี ผู้ติดตามช่องนะครับหรือว่าผู้กดอ่า Subscribe นะครับ ของช่องเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับทางช่อง YouTube นะครับ กสิมาขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ สุผู้สุคนนะครับที่ ให้ความฮักความเมตตาเนาะ อ่าแล้วก็ ให้การติดตามรับชมนะครับอ่าโดยดีเสมอมา ทั้งแฟนคลับนะครับ อ่ารุ่นเก่าๆรุ่นก่อนๆรุ่นกลางหรือว่ารุ่นใหม่ อ่าที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าที่จะกำลังติดตาม เข้ามาต่อๆไปนะครับ กับ ด้วยระยะเวลานะครับการเดินทางมาประมาณ จักสี่ห้าปีได้นะครับจากจุดเริ่มต้น ที่บ่ได้ฮู้อิหยังเลยนะครับบ่ได้มีความรู้ความหยังดอกทางด้านโซเชียลทาง YouTube นะครับ ก็ได้ไปเฮ็ดคลิปถ่ายคลิป อ่า ต่างๆกับมันนำมาลงเสนอในสไตล์วิถีบ้านๆนะครับบ่ได้คิดหยังหลาย อ่าคันพี่น้องในยุคแรกๆเนาะเบิ่งก็สิเห็นดอก อ่าการพัฒนาการของคลิปเนาะ อ่า ก็สิคือ กับ พี่น้องทั่วไปล่ะที่อยากเฮ็ด YouTube นะครับก็ ลงๆไปซื่อๆนั่นละถ่ายมาไปได้ก็ลงไปบ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวอิหยังดอกกับทาง YouTube เพิ่น แค่ว่าต้องการที่อัพวิดีโอขึ้นไปเอาไว้เบิ่งเจ้าของนะครับแล้วสิได้ลบ วิดีโออยู่ในเมมอยู่ในเครื่องเจ้าของถิ่มก็แค่นั้นละนะครับ บัดนี้มันกลายเป็นว่ามีผู้มาเบิ่งมากดติดตามก็เลยมาเออ เริ่มมาคิดมาศึกษา ก็พัฒนาการมาเรื่อยก็จนได้มาถึงทุกมื้อนี้ล่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จ แล้วยัง สำหรับผมนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะตั้งแต่มีคนกด Subscribe คนที่หนึ่งนะครับ ผมก็บ่ฮู้ดอกผู้ใดคือคนแรกที่กด Subscribe มานะครับ พอตอนนั้นก็ถิ่มระยะเวลามาเป็นปีสองปีนะครับบ่ได้ค่อยสนใจดอก YouTube อ่าสามเดือนสี่เดือนก็ลงคลิปไปคลิปหนึ่งคลิปละนาทีสองนาทีนะครับ คือ คืออยากเปิดช่องเจ้าของซื่อๆไว้นะบอกง่ายๆนะครับ บ่ได้คิดว่าสิมาเป็นจริงเป็นจังในระบบการทำคอนเทนต์วิดีโออิหยังดอกนะครับ บัดนี้มันก็เลย ต้องพัฒนาการขึ้นมา ต้องไปหาแนวมาโซ่นะครับ จนว่าได้ไป ออกไป ขอวิชาความรู้จาก อ่าปราชญ์กูรูต่างๆเนาะพี่น้องเกษตรกรเฮาในละแวกบ้านนี่ล่ะ ก็ไปเว้าจากันนะครับไปขอสัมภาษณ์เพิ่น ซึ่งก็ บ่ได้มีบทสคอกสคริปต์อิหยังเตรียมตัวให้เพิ่นดอกนะครับ บางคลิปบางเจ้าก็ไปเจอโดยบังเอิญก็เลยว่าอ่าก็ขอแหน่เว้าแหน่ถ่ายแหน่ มันก็เลยออกมากลายเป็นแบบธรรมชาติวิถีบ้านๆเฮานะครับ อ่าพี่น้องบางคนก็มาเบิ่งก็อาจจะบ่เข้าใจนะครับ อ่าเล่นๆหัวหัวคือจั่งเว้า ไปเรื่อยไปเปื่อยจั่งซี้เนาะ ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนเด้อครับว่าพี่น้อง เกษตรกรเฮาเพิ่นบ่แม่น ศูนย์ปราชญ์การเรียนรู้ที่ว่า สิได้พบปะผู้คนอิหยังเนาะบางคนน่ะอยู่ในดงได้เข้าไปหาไปเจอยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย ลางคนน่ะเว้าเว้าบ่เป็นเด้นะครับอยากอายตื่นกล้อง เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีการละลายพฤติกรรมก็เลยต้องมีการเว้าหยอกเว้านัวเว้าหัวกันไป เพื่อที่สร้างความคุ้นเคยเคยชินสนิทอ่าความ สนิทสนมกันนะครับมันยังสิมีคำเว้าคำจาออกมากันเป็นแบบธรรมชาติวิถีบ้านๆนะครับ บางคนก็ว่าก็คือบ่เว้าไทยนะครับ ช่วงแรกๆผมก็ เฮ็ดเทื่อแรกก็เว้าไทยอยู่เด้นะครับ บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็คันแลดลาวเนาะนะครับตกตกลาวเนาะย้อนว่าคนอีสานเนาะนะครับ อ่าพอเฮ็ดเว้าไทยมันก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งนะครับคันพอเฮ็ดวิถีบ้านๆเออมันก็จั่งมีผู้เบิ่งอยู่ซั่นเด้ ยังไปเบิ่งอะช่องอื่นเพิ่นช่องใหญ่ๆอั่นทางอีสานอิหยังก็อั่น อีสานยุคใหม่สวนยุคใหม่อิหยังซี้ ลงไปมีแต่ยอดวิวเป็นแสนเป็นล้านทั้งนั้นก็เลยมาคิด จั่งใดคนอีสานมันครองโลกอะอยู่กระจายกันทั่วโลกแหละจั่งใดมันก็ต้องมีคนเบิ่งล่ะนะครับเนาะ อ่าลางคนพี่น้อง อยู่ทางนราธิวาสจั่งซี้ภาคใต้นะครับเว้าอีสานไป เพิ่นโทรมา อ่าก็ถามว่าฟังออกอยู่บ่ฟังออกอ่า พอฟังได้จั่งซี้เนาะเอออันนี้ก็โอ้ แสดงว่าเพิ่นก็มีความสามารถสูงอยู่ <laughs> พอตีความหมายได้อยู่นะครับ ลักษณะภาษาสำเนียงมันก็ใกล้ๆกันนั่นล่ะครับ อ่าลางคลิปเนาะคันสิเป็นคลิปที่ผมเฮ็ดเองเป็นมาออกหน้ากล้องเอง ก็อาจจะเห็นในความที่แบบขี้เล่นนะครับเล่นๆหัวๆนะครับก็ ต้องขอทำความเข้าใจพี่น้องนำนะครับบางคลิปก็ ผมก็บ่อยากสิให้มันเครียดซีเรียสเนาะอยากสิเฮ็ดเป็นคลิปนัวหัวม่วนเจ้าของไปในสไตล์ของเจ้าของนะครับ คันบางอย่างได้ออกไปหาพี่น้องเฮา เกษตรกรสาขาอาชีพอื่นๆมันก็สิเป็นอีกสไตล์หนึ่งในรูปแบบการนำเสนอเนาะก็อยากสิให้เข้าใจ ลางคนก็สิว่าอืมกว่าสิเข้าเรื่องได้ อ่าแม่น้ำทั้งหามาเป็นหานาทีสิบนาทีจั่งซี้เนาะ อ่าบางอย่างคืออยากสิมาเว้า อ่ามาสร้างสีสันนะครับสร้างเสียงหัวเราะให้พี่น้องเฮานะครับก็สิบ่อยากให้เครียดกันสักเกินไป นะครับในรูปแบบ คลิปก็ มันก็มีหลายแล้วเนาะนะครับคันสิคลิปเป็นแบบวิชาการรายการโทรทัศน์ ตั้งมุมถ่ายมีบท ต้องเป๊ะๆตามนี่ ซึ่งมันเบิ่งแล้วมันมันก็มีถมเถเนาะนะครับ คันสิหลักวิชาการมานั่งเว้าตรงๆ เว้ากันต้องสูตรนั้นวิ เอ่อ ว่ากันในหลักวิชาการแบบนั้น คือสิทนฟังกันบ่ได้ดอกนะครับ แต่ผมก็อยากสิมาเฮ็ด ประยุกต์ประสานให้มันเป็นแบบ ฟังง่ายๆนะครับในทางอีสานบ้านเฮา อ่าซึ่งมันก็มีหลายรุ่นเนาะที่รับชมอยู่ อ่ารุ่นวัยรุ่นรุ่นกลางคนรุ่นวัยทำงาน รุ่นใหญ่รุ่นเฒ่ารุ่นแก่จั่งซี้เนาะ บางคนก็เบิ่งก็เพื่อความเพลิดเพลินเป็นความรู้ไปเบิ่งเบิ่งไปก็บ่ได้ เอ่อคิดหยังหลายเออพอได้คลายเครียดเบิ่งไป ลางคน ลางกลุ่มก็เบิ่งด้วยความจริงจังแม่ มัน อิหยังวะจั่งซี้นะ ก็มีมา เข้ามาว่ามาเยอะผมก็บ่ได้ว่าโกรธอิหยังเพิ่นดอกนะครับ ก็ สามารถเลือกรับชมได้นะครับว่า สิมักเป็นแบบ สไตล์เคร่งขรึมวิชาการเว้าเป๊ะๆเว้านัวนะครับอย่างงี้งี้ ซึ่งมันสไตล์ผมมันมันก็บ่แม่นจั่งซั้นเนาะ แต่ว่าคันเบิ่งไปหลักๆแล้วในนั้น มันก็สิมี วิชาการมีความรู้อยู่ในนั้นอยู่นะครับ อ่าซึ่งมันเป็นคอนเทนต์ อ่าของช่องนะครับที่สินำเสนอในสไตล์แบบนั้นนะครับ อ่าก็อยากสิให้เข้าใจนะครับ เพราะว่า YouTube แต่ละช่องคันพี่น้องไปเบิ่งอ่าช่องผีบ้าผีบอมันก็มีตลกหกห้าเบิ่ง เว้าคำจาเนี่ยโอ้โหปานนั้นก็ยังมีคนเบิ่งเป็นล้านคนติดตามเป็นล้าน เนาะมันก็แล้วแต่ อ่าจริตของคนที่สิมักแบบใดนะครับ มันนี่ มันก็ ความภูมิใจนะครับก็ที่ได้มาเฮ็ดก็ได้ ไปเห็นพี่น้องเกษตรกรเฮาเนาะได้ออกไปสู่สาธารณชน ได้รับรู้ได้รู้จักนะครับ อ่าบางเทื่อก็ ไปถ่ายทอดนำเสนอ ก็จนว่าเพิ่น เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงนะครับ ในด้านต่างๆบ่ว่าสิเป็นหนูนาจิ้งหรีด แพะ อ่าด้วง การพืชปศุสัตว์อิหยังต่างๆจั่งซี้ ซึ่งซุมื้อนี้ก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเลี้ยงด้วงมะพร้าวด้วงสาคูนะครับก็กำลังเป็นกระแสอยู่บางคนก็มาถามเม้นมาถามผมก็บางเทื่อผมก็บ่สามารถที่สิตอบได้เนาะผมก็บ่แม่น <laughs> ไอ้เจ้าของฟาร์มผู้แสดงอยู่ในคลิปแต่ละคลิปนะครับก็ตอบได้เท่าที่ตอบได้ อ่าตอบอันใดบ่ได้ก็สิให้เบอร์โทรของเจ้าของฟาร์มก็ติดต่อประสานกันเอานะครับ ซึ่งผมก็บ่มีส่วนใดส่วนเสียอิหยังกับเพิ่นนะครับ ก็ได้ไปซอยพี่น้องเฮานำเสนอได้สร้างงานสร้างอาชีพ อ่าส่วนนี้ผมก็ถือว่าผมก็ ถือว่า มันประสบความสำเร็จแล้วนะครับได้ซอยพี่น้องเกษตรกรเฮาลืมตาอ้าปากได้นะครับ อ่าจาก ผู้น้อยๆอยู่มุมหนึ่งของจังหวัดของโลกของประเทศไทย นำเสนอเผยแพร่ไปสู่สาธารณะมันก็เปรียบคือกับโทรทัศน์นั่นแหละนะครับ อยู่ในมือพี่น้องเฮาเบิ่งอยู่ไสก็สามารถเบิ่งได้ก็เบิ่งเอาพี่น้าเอา ฟาร์มใดแบบใดเทคนิคกลยุทธ์แบบใดสาขาอาชีพแบบใดนะครับ อืม นี่แหละครับกะ มาเว้ามาจานะครับกับพี่น้องเฮา มาขอบคุญขอบคุณนะครับ สามหมื่น subscribe นะครับจากพี่จากน้องเฮา ทั้ง เอฟ ซี เก่าใหม่แล้วก็ที่ กำลังที่จะเข้ามาต่อๆไปในภายภาคหน้าเพื่อได้มาเจอคลิปนี้เนาะ ก็ หวังไว้นะครับก็ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับอาจจะได้โล่เงินโล่ทองเอามาโซ่พี่น้องเฮานะครับ ได้แสน subscribe บัดใดละเดี๋ยวสิเอาโล่เงินเนี่ยมาโซ่พี่น้องเฮานะครับกันพี่น้องเฮา ยังมา เป็นแรงใจ ซอยกันสนับสนุนโดยร่องแรงไลแรงเชียร์นะครับ อ่าเบิ่งแล้วก็ แต่ละคลิปก็ มาเม่นแน่นะครับ มากดไลค์แน่กด unlike แน่นะครับ มาแชร์แน่อย่างสี่เนาะมาว่ามาจากันก็สิเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเข้าไว้เท่านี้ละครับ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าสิสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาสู่พี่น้องเฮาต่อไป นะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ